คนที่สี่แม่นแม่อ่อนหน้าอ่อนสอนเพิ่นใจบุญ พัฒนาและเกื้อหนุนคำน้ำสร้างและไตมิตรคำน้ำสร้างและไตมิตร
ไป คนสุดท้ายแม่ละเวงเพิ่นนั่นเก่งเรื่องงานสอน มิตรไมตรีบ่ย่อยอนนาสะออนในไตรมิตรนาสะออนในไตรมิตร
ให้แม่อ่อนนั้นสอแน่ ลูกนี่แม่ มาแต่ใส
ลูกนี้มาแต่ไกลมหาชนะชัยมาอยู่ข้อเหนือมหาชนะชัยมาอยู่ข้อเหนือ
ให้แม่อ่อนซออีกแน่ พักค่ะ
แม่นี่แม่อย่าฟ้าวซ้อ